ครับเพื่อนๆทุกคน อยู่ที่ถนนท้ายวัง ระหว่างวัดพระแก้วกับวัดโพฝั่งนี้ก็คือวัดโพยามเช้าค่ำตีห้าครึ่ง วิหารตรงนี้เป็นวิหารพระนอนพระพุทธไสยญาติ ตรงนี้ก็ป้ายรถเมล์ อันนี้ถนนท้ายวัง ฝั่งนี้ก็คือ เอ่อพระบรมมหาราชวังครับทุกคนกำลังจะเดินพอดีวันนี้มาแต่เช้า ว่าจะไปต่อแถวแถว ดิโอลด์สยาม ยังพอมีเวลาเดินเดินไปอีกประมาณสักสิบนาทีก็ถึงละจุดหมายปลายทางวันนี้ไม่ไกลครับผมเจ็ดร้อยเมตร <laughs> สำหรับคนชอบเดินนี้นิดเดียว พามาดูบรรยากาศยามเช้าในเมือง เมืองเก่ากรุงเทพมหานคร มาทำงานอีกแล้วครับผม ทำงานยามเช้าๆนี่แหละ ช่วงเช้านี่รถไม่ค่อยติดบรรยากาศมันสดชื่นเนาะในเมือง แล้วจะพาเดิน พาเดินดูกรุงเทพมหานครยามยามเช้าที่ คนยังไม่เยอะถนนยังโล่งรถยังไม่ค่อยมี เห็นไหมครับทุกคน นี่เห็นไหม บางคนอาจจะเห็นโมเมนต์ที่ว่าช่วง กลางวันรถติดนะรถมันจะเริ่มเยอะตั้งแต่ประมาณเจ็ดโมงแปดโมงนี่แหละครับผม ช่วงเวลาเร่งด่วนแล้วก็ตอนค่ำๆก่อนค่ำอ่ะหลังเลิกงาน แต่ช่วงเวลานี้นะนานๆได้เห็นแบบนี้สักทีครับกรุงเทพมหานคร <laughs> สำหรับคนตื่นเช้านะ ด้านหลังนะครับผมด้านหลังก็คือวัดโพนะวัดโพ พามาดูสถาปัตย์ตึกตึกเก่าๆในกรุงเทพมันมีเสน่ห์ในตัวนะ โอ้ดูสวนสว่างสลานลมฟังเสียงนกครับผม โอ้นานๆได้มาเจอเช้าๆมืดแบบนี้ในเมืองสักทีหนึ่งเดินเล่นครับผมเดินเล่น เรายังมีเวลาเยอะอยู่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งของ ของ เอ่อวัดโพ ยังเช้าเช้าอยู่เห็นไหมครับผม ช่วงเวลาที่คนไม่ค่อยเยอะตะวันยังไม่จ้าเท่าไหร่เนี่ยแดดยังไม่ร้อนเนี่ยกรุงเทพมันน่าน่ามาเดินเล่นเดินเที่ยวเลยนะถ้าบางคนตื่นเช้า ตึกข้างหน้าคือสำนักงานเกิด กรมรักษาดินแดนครับผม สวยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> บรรยากาศยามเช้าๆแบบนี้ สวยนะ สวยสวยครับผม เดินนะถนนเส้นนี้ถ้าเดินไปหน่อยนี่ประมาณ หกร้อยเมตรก็จะถึงปากคลองตลาดตลาดดอกไม้อัน โด่งดังของเมืองไทย โอ้ ทรงพระเจริญ ต้องใช้คำว่าเลาะเล่น เลาะเดินเลาะเล่นที่กรุงเทพมหานครเมือง เอ่อเก่าๆดูตึกเก่าๆสถาปัตย์เก่าๆเออมันน่าเดินอยู่แหละ <laughs> สำหรับคนที่เอ่อออกกำลังกายนะชอบออกกำลังกายเดินเล่นออก สัมผัสเสน่ห์กรุงเทพยามเช้า
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่
คลองคูอันนี้เป็นคลองคูเมืองเดิม ถ้าคลองนี้นี่มันจะไปเชื่อมที่แม่น้ำเจ้าพระยาตรงใต้สะพานปิ่นเกล้า ทางทิศทางตรงนี้ฝั่งนี้ จะไปถึงปากคลองตลาดเชื่อมแม่น้ำเจ้าพระยา ดูตึกเอ่อ ดูตึกเอ่อตึกสไตล์ยุโรปนะสไตล์ยุโรปสไตล์ colonial เสียดายกรุงเทพอะ เสียดายกรุงเทพเสียดายตรงไหนวะถ้ามีตึกอย่างเนี้ยทั้งในเขตเกาะรัตนโกสินทร์ถ้ามีตึกแบบนี้ทั้งทั้งเมืองเลยนะ ตึกสไตล์ colonial นะ เนี่ยความเสน่ห์สวยงามก็ก็มันก็ประมาณนี้แหละครับผม สวยๆ แล้วก็เสียดายที่เขารื้อออกเนาะรื้อออกตัวนี้น่าจะเป็นกำลังกำลังจะบูรณะตรงเนี้ยแต่ถ้าตึกสองสามชั้นตรงนั้นน่าจะเป็นตึกสร้างขึ้นมาทดแทนตึกเก่า แต่ถ้ากรุงเทพมีตึกแบบนี้ทั้งทั้งกรุงเทพเลยนะทั้งเกาะรัตนโกสินทร์จะเป็นอะไรที่แบบน่าดูน่าชม เหมือนหลวงพระบางของเมืองลาวแล้วก็ได้เป็นมรดกโลกนะนี่มีตึกสไตล์โคโลเนียลเต็มเมืองไปหมดเลย ช่วงหกโมงแล้วครับผมหกโมงคนก็เริ่มเยอะแล้วถนนเริ่มเยอะ เอ่อเต็มไปด้วยเอ่อรถลาวิ่งวิ่งขวักไขว่กันแล้ว ตัวนี้สี่แยก สี่แยกพระยาศรีครับผมพาดูมาเป็นบรรยากาศแบบนี้เช้าๆนี้เริ่มเริ่มเยอะแล้วครับผมเริ่มมีเสียงดังรถเยอะเสียงดัง จากรถลาที่วิ่งไปวิ่งมานะ โอเคสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณมากขอบคุณมากครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกการรับ ชมและก็การแชร์ครับผม เจอกันใน อี พี ต่อไปนะครับผม